สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะจ๊ะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูค่ะว่าชาวราศีตุลช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Nine of Wands ค่ะ 9 ไม้เท้า Seven of Wands 7 ไม้เท้า Seven of Cups 7 ถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ แล้วก็ Four of Pentacles 4 เหรียญ ชาวราศีตุลในสภาวะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์เนาะ บางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ พลังอะค่ะ ใช้ความอดทน แต่ก็แบบไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปทิศทางไหนดี บางทีความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะมีโอกาสที่ว่า ต่างฝ่ายต่างยังคงเลือกยังคงพิจารณาถุยไม่ดียังคงพิจารณาอะไรคนอื่นได้อยู่ไหม เกจะมองว่าคุณเองค่อนข้างที่จะมีความ อารมณ์อะค่ะ คิดถึงคนคนนี้มาก หรืออยากจะทำให้เขาเห็นว่าเราอยากที่จะมีความรู้สึกหรือว่าอยากจะมอบความรู้สึกอะไรให้กับเขา อยากยื่นข้อเสนออะไรให้กับเขาสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แต่บางทีก็เหมือนคุณต้องสู้ค่ะ เพราะว่าเขาเองอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะไหม แล้วแบบคุณเองก็ไม่แน่ใจว่า เขาเองจะโอเคกับคุณหรือเปล่า คือแบบค่อนข้างที่จะดูเหนื่อยๆ แล้วก็เหมือนต้องปกป้อง ตัวเอง แล้วก็ต้อง พูดดีๆดิ แล้วก็ต้องแบบว่า เหมือนคอยระวังอะค่ะ ว่าไม่ให้ใครเข้ามาวุ่นวายอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วย แล้วตัวคุณเองก็ดูสับสนเหลือเกินว่าแบบว่ามันจะยังไงดี แต่บางทีก็ เหมือนทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ทำได้แค่สู้ พยายามให้ถึงที่สุด สุดความสามารถ แต่เหนื่อยไหมมันก็มีบ้าง แต่มันก็วางไม้ลงไม่ได้ เพราะอะไรคู่แข่งเยอะหรือยังไง เราอยากที่จะมีความรู้สึกอะไรให้กับเขา เราอยากจะ มอบความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขามองเราเป็นในแง่ไหน แต่เราคิดถึงเขาไหมเราก็คิดถึงเขาอยู่ ดูกอดอะไอ้สว่าคุณค่อนข้างที่จะหวง คนคนนั้นมากนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะสู้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา ต่อให้มันอาจจะ ยังดูไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง หรือว่ายังไม่ได้มีทิศทางอะไรที่มันจะเห็นชัดว่าเขาเองจะยังไงกับคุณอะ แต่คุณอยากให้เขารู้ว่าคุณอยากมอบความรู้สึกให้กับเขา เรามันห่วงนี่ เรามันจะเอาเขาอ่ะเราก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย ไง คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะค่ะช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะมา Emperor ค่ะ The Empress Three of Pentacles 3เหรียญ Nine of Cups ค่ะ9ถ้วยแล้วก็ The Hierophant คุณคุยกับผู้ใหญ่บ้านเหรอ คุณคุยกับอบตเนาะพวกนายอำเภอแบบตัวใหญ่ตัวเป้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคือเขาค่อนข้างที่จะดูมีอิทธิพลอะไรกับคุณชอบคนเนาะคือคุณอาจจะคุยคนที่เขาแบบ เป็นชาวต่างชาติไหมคะหรือลัคนาราศีเมษหรือเปล่า อาจจะ ดูลอยได้เนาะดูลอยได้ดูมีอิทธิฤทธิ์อะคือไอ้สามารถว่าคุณเองก็อยากจะเป็น DM โอ๊ยพูดดีๆ <laughs> ตีปากคือ มันต้องพูดถึงเรื่องเขาสิคือคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะค่ะสามองว่าเขาค่อนข้างที่จะ แน่นอนกับชีวิตหรือว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ยังมีการพูดคุยอะไรอยู่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่า ถามว่าจริงจังเป็นไหมเขาก็จริงจังเป็นนะแต่เขาเป็นคนที่คัดสรรทุกเมล็ด คัดสรรแบบขั้นสุดอะ บางทีความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังแบบไม่ถึงขั้นที่จะมี commitment อะไรหรอกแต่ถามว่าเขาเป็นคนที่มี commitment อะไรได้ไหมก็มีได้แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาอะนะว่า <laughs> จะเอาหรือไม่เอาจะยังไงอะไรยังไงดีคือคนที่จะอยู่กับเขาได้เนี่ยต้องมีความรับฟังเขาพอสมควรหรือว่า ต้องเข้าหาเขาหน่อยอะแต่ว่าเขาค่อนข้างจะมีความคิดอะไรของตัวเอง เป็นใหญ่ซะเหลือเกินนะคะ คือมันอาจจะมีการพูดคุยอะไรกันอยู่เนี่ยแหละแต่เขาเองก็มีความสุขดีที่ความสัมพันธ์มันจะยังเป็นแบบนี้อยู่ คิดจะจริงจังได้ไหมก็คิดได้ จริงจังเป็น แต่อย่ามาเร่งเร้าเขาอะคือถ้ามันถึงจุดที่เขาจะตัดสินใจแล้วเขาตัดสินใจอะไรด้วยตัวเขาเองOh my god เขาก็คงมีเสน่ห์กับคุณมากแหละไม่งั้นคุณไม่สู้ชีวิตขนาดเนี้ย ก็ดูจะเอาอ่ะเขาเองก็ให้โอกาสในการพูดคุยแหละแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความ ต้องการของเขาความถูกใจความพึงพอใจอะไรของเขาเป็น DM เพชรเป็นทำไมเป็นได้เลยแต่แบบเฮ้ย เราต้องขึ้นอยู่กับเราอ่ะตอนนี้เรา happy กับสิ่งนี้อยู่ จริงจังได้ไหมก็จริงจังได้ไม่ต้องคิดมากหรอกคุยไปเรื่อยเนี่ยแหละ ดูมีความข่มเนาะดูมีความแบบ ใหญ่สุดอะไรสุดอยู่ สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคม65เป็นอย่างไรนะคะมา Nine of Swords ค่ะอัศวินถือดาบ Three of Wands 3ไม้เท้า Four of Wands 4ไม้เท้า Wheel of Fortune The Lover โอเค ชาวราศีตุลนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงของเดือนสิงหาคม65มันดูรอคอยในการเข้าหาเนาะรอคอยในการ take action ให้สาวว่าสิงหาคม65ตัวคุณเองสิ่งที่คุณรอคอยนะ มาโดยตลอดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ที่แบบอยากให้คนคนนั้น กลับมาพูดคุยอะไรกับคุณหรือเขามามีความรู้สึกอะไรกับคุณแบบว่าชัดๆหรือแบบอยากเห็นการ take action อะไรจากเขาสมมติว่าสิ่งที่คุณต้องการ มันจะมีผลในเดือนสิงหาคมนะที่คุณรอคอยมาตลอดมองเนี่ยตาแทบจะถลนออกมาแล้วคือเฝ้ารออ่ะแบบความรักความสัมพันธ์กลับมารักกันหรือแบบว่าเขาคนนั้นจะกลับมามีความรู้สึกที่พุ่งพล่านอะไรกับคุณแบบว่า ทำให้เขาได้แสดงออกว่าเขารักคุณหรืออะไรเงี้ยไอ้สมมติว่า มันถึงจุดที่ว่ามันจะมีการวนกลับมาให้ได้เจอหรือว่า มันมีการได้ take action กันอะ ชัดขึ้นคือแต่ก่อนอันนี้มันอาจจะยังดูนิ่งๆอาจจะยังแบบ เหมือนเราก็พยายามอะแต่มันยังไม่ได้มีอะไรตอบกลับที่แน่ชัดอะสิงหาคมมันแน่ชัดอะมันจะมีแบบ ความจริงจังในความสัมพันธ์มากขึ้นเป็นการวนกลับมาที่ชัดเจนมากขึ้นที่คุณรอคอยมาโดยตลอดแล้ว คุณจะได้ไฟคุณจะได้สู้หรือการที่คุณสู้มาโดยตลอด มันเป็นผลที่ดีที่ทำให้คุณ ได้เขามา ให้สาวว่าคุณกับเขามันก็ใจตรงกันนี่แต่บางทีมันก็อาจจะยังไม่ถึงจังหวะที่แบบจะต้องพูดออกมาหรือแบบว่าต้องชัดเจนอะไรขนาดนั้นหรือแบบว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า จะมาอยากอะไรมากมายอ่ะแต่สิงหาคมมาดูอยากนะคะดูอยากอยู่ คุณเองก็จะไม่ไหวแล้วใช่ปะ ฉันก็อยากจะสู้สุดชีวิตของฉันแล้วคือแบบบางทีการรอเนี่ยบางทีอาจจะ รอให้เขามาหาหรือว่ารอให้แบบได้มาเจอกันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่มันดูแล้วเนี่ยมัน ไฟมันลุกชอบกลนะคะ ใจตรงใจ ก็ดีนี่แต่ว่าก็ดีอ่ะ คุณดูพร้อมไหมแต่ว่าคุณดูพร้อมสู้ทุกสถานการณ์จังเลยแค่รอจังหวะอะไรบางอย่าง อยู่แต่ก็ดูแล้ว มันมีการวนกลับมาได้พูดคุยกันแล้วความสัมพันธ์ของคุณเขามัน คือถ้าตอนแรกมันยังไม่ชัดเจนแม่งก็จะชัดเจนขึ้นหรือว่ามันมีการตกลงอะไรกันมากขึ้นแล้วมาแสดงออกความรู้สึกอะไรกันมากขึ้นด้วยก็ได้นะ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงของเดือนสิงหาคม65สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา The Star Six of Swords 6 ดาบค่ะ My God Four Wands 4ไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Nine of Swords วินถือดาบไพ่คุณกับเขานี่ เหมือนกันกี่ใบ3ใบ ชัดเหมือนกันนะบางทีตัวเขาเองก็ถึงจังหวะเวลาที่เขาอยากจะทำมันเหมือนกันโดยก็ได้นะคะหลังจากที่แบบว่าเล่นเนื้อเล่นตัว หรือบางทีรู้สึกว่า สถานการณ์ณก่อนหน้านั้นมันอาจจะยังดูไม่เหมาะสมหรอหรือแบบยังคิดไม่ได้ว่าจะจริงจังหรือว่าจะตัดสินใจอะไรไงดีบางทีก็อาจจะรอจังหวะโอกาสให้มันแบบว่าดูชัดเจนกว่านี้ดู ราบเรียบกว่านี้มันเหมาะสมกว่านี้อะไรสักอย่างหนึ่งไงสมมติว่าเขาเองก็อยากที่จะ take action อะไรกับคุณเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า เขาอยากที่จะจริงจัง บางทีมันอาจจะเป็นลมที่ว่าบางทีคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงการเดินทางมาหรือเปล่าสิงหาคมมีการเดินทางอะไรที่จะได้มาเจอกันอพยพจากที่นึงมาอีกที่นึงคือแบบไม่ไหวแล้วฉันก็อยากที่จะมาเจอเธอเหมือนกันฉันอยากที่จะคุยกับเธอ take action กับเธอแม่ง feeling ตรงกันเป๊ะเลย คุณก็รอที่จะมาได้เขาส่วนไอ้นี่ก็รอที่จะไปหาคุณนั่นแหละ โถไฟลุกสักขนาดนี้ มันจะเหลืออะไรล่ะคะเนี่ย The Star สมหวังแบบขั้นสุดอะ เอาอะไรมาไม่ได้กันก่อน สีไม้เท้าแม่งก็มาทั้งสองฝั่งเลยสามองว่าใจคุณกับเขามันตรงกันแต่บางทีคุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ห่างไกลกันมีเรื่องของ long distance relationship ใช่ไหมเหมือนแบบ อยู่ห่างกันว่าเราก็รอจังหวะที่เธอจะมาเธอว่างตอนไหนเธอมาได้เลี่ยงหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นช่วงที่สิงหาคม แม่งจะได้มาเจอกันแล้วก็มาฟาดฟันกันอย่างเมามันเคยสักแค่รู้สึกว่ามัน feeling มันมีให้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่า ชัยชนะที่สดใสก็รออยู่ก็ดูแล้วนี่ต่างคนอยากเจออย่างมาหาอยากสานความสัมพันธ์อยากจะแบบให้ความสัมพันธ์นี่มันสมหวังกันนะ คือมันไปในทิศทางเดียวกันทั้งคู่เลยอะสมว่ามันดีอะ ฉันทำเพื่อเธอฉันก็จะสู้เพื่อเธอไอ้นี่ก็พร้อมสู้เพื่อเธอ พร้อมสู้หมดเลยฉันรอโอกาสรอจังหวะที่เราจะมาได้กันซึ่งฉันก็รู้สึกว่า เธอมันก็เกินเรื่องเกินราวฉันก็จะไม่ไหวกับเธอแล้วส่วนอีนี่ก็จะไม่ไหวเหมือนกันฉันก็รอจังหวะโอกาสให้มันคลี่คลายอะไรมากกว่านี้จะได้มาหาเธอฉันก็พร้อมที่จะฟาดเธอเหมือนกันเธอเตรียมตัวเธออะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ดีสิคะเนี่ยมันก็คือดีไง ราศีไม่ใช่สิไพ่บอกแนะนำอะไรชาวราศีตุลนะคะมา Two of Wands Two of Pentacles 2เหรียญค่ะ Nine of Swords 9ดาบ Seven of Wands 7ไม้เท้า New Chapter Freedom With Upon the Star The Future Solitude Online โอเค คือเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยพอมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนนั้นเนี่ยเวลาคุยกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่า เหมือนเราแบบไม่เต็มไม้เต็มมือหรือแบบ พอมันยังไม่ได้สัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่า ดูเหมือนยังไม่มั่นใจไงว่าเขาจะมาเป็นของเราหรือแบบว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทางที่ดีหรือเปล่ามันดูอิสระชอบกลซึ่งความอิสระมันทำให้คุณประสาทแดกไงคือพอมันอยู่ไกลกันนี่ใช่ไหมเหมือนกับว่าเฮ้ยเธอก็จะเป็นอิสระในการพูดคุยกับคนอื่นสิแล้วคือฉันล่ะแล้วแบบฉันจะต้องรู้สึกยังไงกับเธอฉันก็เองก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ไหมฉันก็สู้สุดชีวิตของฉันคือฉันก็เจ็บไม่เท้าคือฉันก็พร้อมฟาดจริงๆคือใครก็อย่ามายุ่งกับเธอได้ไหมคือต่อให้แบบว่ามันอยู่ห่างไกลความอิสระมันทำให้เราเหงา แต่ฉันจะนั่งบนโขดหินแล้วหางแบบ <coughs> หางชื้นอะไรก็แล้วแต่แต่ฉันก็รู้สึกว่า <laughs> ฉันก็เฝ้ารอฉันก็อธิษฐานเพื่อเธอก็จะมาได้กันอยู่ดีเพราะว่าฉันชอบเธอจะรู้สึกกับเธอแล้วแล้วในอนาคตฉันก็อยากที่จะมี new chapter ที่แบบว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไปในอีกระดับหนึ่งต่อให้มันจะแบบว่าเอ้ย ดูไม่มั่นใจอะไรก็แล้วแต่แต่แบบ เธอมันก็คือแสงสว่างของเราแค่สมองว่านะ ความเหงามันทำให้คุณเกิดความคิดมากเกิดความกังวลกับความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีคุณกับเขามันไม่ได้เจออะไรกันบ่อยๆหรือว่าบางทีคุยกันเนี่ยมันก็คุยแล้วก็แบบ ตามความเหมาะสมอะมันไม่ได้เห็นว่าแบบว่าชีวิตเขาใช้อะไรไงบ้างนะมันมีความอิสระกันเยอะซึ่งความไหวหวั่นเนี่ยมันก็ทำให้คุณแบบอาจจะต้องแบบ อยู่ดีก็ไปขอพรอะไรเยอะแบบกลัวไงกลัวเขาหายไปกลัวเขาไม่คุยด้วยกลัวอยู่ดีแล้วเขาไปเจอคนที่ใช่กว่าหรือรู้สึกชอบกว่าแล้วก็แบบเราก็หวั่นไหวแล้วก็แบบโอ๊ยไม่ได้ฉันสู้มาโดยตลอดขนาดนี้ฉันต้องได้เขาอะไรเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่าต่อฉันเหงานะตอนนี้ฉันเหงาอยู่ฉันเชื่อว่าในอนาคตฉันต้องได้อีนี่อย่างแน่นอน ได้โปรดเถอะค่ะได้โปรดให้เขาอยู่กับฉันให้เขาอยู่กับหนูให้เขาแบบชอบหนูคนเดียวให้เขาแบบไม่มีใครคบให้แบบว่าคนเข้าหาเขาแล้วเขาก็ไม่ชอบ พวกนั้นแล้วก็แบบว่ามาโฟกัสที่หนูคนเดียวนะคะแล้วก็แบบว่าให้เขากลับมาหาหนูแล้วก็มาคุยกับหนูแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับหนูนะโอ๊ยพนมมือเก่ง ขอพรเก่งบนไปกี่ที่แล้วก่อนคือแบบ ใจเย็นๆคือ in the future ไง the future ในอนาคตมาแล้วในอนาคตคุณกับเขาแม่งก็จะได้กันอย่างแน่นอนจากที่แบบว่าดูลังเลดูแบบ ประคับประคองแบบขั้นสุดคือแบบว่า เราพยายามแบบประคบประหงมแบบว่าไม่ให้หล่นอะไรสักเหรียญเลยอย่างเงี้ยเพื่อที่อะไรอยากจะ success ไงแต่ก็มันเป็นการที่แบบว่าประคับประคองแบบประสาทแดกนิดนึงแล้วก็ดูต้องสู้ชีวิตอะไรเงี้ยแต่ยังไงในอนาคตแม่งก็ได้ up status อะ มันก็สมหวังแล้วว่าคือมันอารมณ์มันเหมือนกัน บางทีความกลัวมันทำให้คุณนั่นแหละอาจจะมีความกังวลใจ เพราะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดแล้วเราคิดถึงเขาแล้วเราแบบเราเครียดเราไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเขาอะไรเงี้ย ก็รู้ว่าอยากได้ใจเย็นๆก็นี่ไง The future เนี่ยมันจะมีการแบบ up new chapter คุณแม่งจะได้เป็นคนที่แบบว่าคุยกันบางทีแม่งนอกจากคุยแล้วมันก็จะคบกันแล้วนะมัน ไม่ได้กันให้มันรู้ไปสิถ้าเจอกันอ่ะ ยังไง ขอพรเก่งไปแก้บนด้วยนะอะไรเงี้ยไปขออะไรเขาไว้อ่ะ ราศีอะไรดาวลัคนาอะไรท่านอะไรที่มีเกณฑ์เป็นคนกับชาว <laughs> หายใจไม่ทัน ชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคม65นะมา จะมาเล่นใหญ่เล่นโตอะไรขนาดนี้นะอลิซานะ Cancer กรกฎค่ะ Sagittarius ราศีธนู Taurus ราศีพฤษภ กรกฎธนูพฤษภโอเคนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเกงกองเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย